สวัสดีค่ะคุณปริวัติเดี๋ยววันนี้จะต้องไปพบคุณหมอนิติเวชนะคะ
ดีครับ ฮะหมอนิติเวชที่ผ่าศพแล้วครับผมยังไม่ตายนะครับ
อ๋อคือคุณหมอนิติเวชเนี่ยนอกจากจะผ่าศพแล้วยังตรวจผู้ป่วยคดีด้วยนะคะ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับจากคลิปที่ท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหลายท่านอาจจะยังมีข้อสงสัยในประเด็นต่างๆอยู่นะครับ ผมก็จะมาสอบถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์นะครับเรืออากาศโทนายแพทย์วุฒิพันธ์นภาพงศ์เพื่อให้ท่านได้คลายข้อสงสัยต่างๆให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ครับอาจารย์ครับ บ่อยครั้งไหมครับที่มีกรณีเหมือนในวิดีโอคลิปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับก็เจอเรื่อยๆครับเวลาที่ผมไปที่หอผู้ป่วยเนี่ยผมแนะนำตัวเป็นหมอนิติเวชเนี่ยคนไข้ก็จะตกใจว่าเอ๊ะผมจะตายเหรอทำไมผมต้องมาเจอหมอนิติเวชด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็ติดภาพว่าหมอนิติเวชเนี่ยเป็นหมอที่สืบจากศพใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยมีการตรวจทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับผู้ป่วยคดีด้วยนะครับ
ครับ ผู้ป่วยคดีคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ครับผู้ป่วยคดีเนี่ยก็คือผู้ป่วยที่อาการบาดเจ็บหรือว่าโรคของเขาเนี่ยจะถูกอ้างอิงไปใช้ในทางคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในทางด้านการสอบสวนหรือว่าในชั้นศาลก็ได้ครับซึ่งก็เป็นเช่นผู้ป่วยที่บาดเจ็บต่างๆหรือว่าโดนทำร้ายหรือว่าถูกกระทำชำเราหรือว่าเด็กที่ถูกทารุณกรรมเป็นต้นนะครับ
ครับ ขั้นตอนในการดำเนินการนี้เป็นยังไงบ้างครับเมื่อผู้ป่วยมาพบแพทย์ตามบัตรนัดครับ
ก็จึงผู้ป่วยเนี่ยต้องไปแจ้งความก่อนครับแจ้งความเพื่อให้พนักงานสอบสวนเนี่ยออกเอกสารที่เรียกว่าใบนำส่งผู้บาดเจ็บหรือศพให้แพทย์ตรวจชันสูตรนะครับ ซึ่งใบนี้ก็ผู้ให้แพทย์เนี่ยจะเขียนตอบไปว่าผู้ป่วยบาดเจ็บตัวไหนบ้างต้องรักษานานเท่าไหร่นะครับ ตำรวจก็จะใช้ข้อมูลส่วนนี้ไปใช้ในการฟ้องคดีอีกฝ่ายหนึ่งว่าบาดเจ็บสาหัสหรือไม่สาหัสหรือว่าพยายามฆ่าหรือเปล่าหรือว่าจะต้องไปชดใช้ค่าสินไหมกันเท่าไหร่ทำงานได้กี่วันเป็นต้นนะครับ
ครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเนี่ยทำไมเราต้องนัดผู้ป่วยมาซ้ำอีกครับอาจารย์ครับ
ครับเพราะว่าเวลาที่ผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลนะครับก็การรักษายังไม่เสร็จสิ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอะไรเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดเราเขียนไปเลยตอนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะน้อยกว่าความเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นเรารอให้การรักษาเสร็จสิ้นก่อนแล้วนัดผู้ป่วยมาตรวจอีกทีหนึ่งครับให้ข้อมูลแบบว่าครบถ้วนนะครับผู้ป่วยได้ไม่เสียโอกาสด้วยนะครับ
ครับใบชันสูตรบาดแผลเนี่ยใช้เวลาในการดำเนินการนานไหมครับอาจารย์
ก็ไม่นานครับส่วนใหญ่เราก็จะทำเสร็จภายในสามวันแล้วก็ไม่เกินเจ็ดวัน
ครับหลังจากที่เอ่อทางอาจารย์ได้เขียนใบชันสูตรบาดแผลให้คนไข้แล้วเนี่ยนะครับ คนไข้เขามาขอรับใบชันสูตรบาดแผลนี้ไปเองได้ไหมครับ
อ๋อไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นเอกสารราชการต้องให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้มารับไปนะครับ
ครับ ถ้าอยากให้คดีเร็วขึ้นนะครับ คนไข้เขาขอรับเองนะครับ ต้องทำไงครับ
ก็ต้องไปขอใบมอบอำนาจจากพนักงานสอบสวนมาถ้าเกิดพนักงานสอบสวนเขามอบอำนาจให้มารับไปก็รับไปเองได้ครับ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคนไข้ต้องการใช้ใบรับรองแพทย์อย่างเดียวครับ ใช้แทนใบชันสูตรบาดแผลได้ไหมครับ
ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าใบใบรับรองแพทย์เนี่ยจะเป็นใบที่เอกสารมีข้อมูลไม่ไม่ครบถ้วนนะครับก็จะส่วนใหญ่ใช้ในการลางานหรือว่าใช้ในการหยุดงานหรือใช้ในการแบบเบิกประกันชีวิตอะไรได้เท่านั้นครับเพราะพนักงานสอบสวนใช้ในการว่าทำคดีไม่ได้ครับ
ครับ หลังจากที่เราได้สัมภาษณ์ ท่านอาจารย์วุฒิพันธ์แล้วนะครับ ก็หวังว่าผู้ป่วยนะครับ หรือผู้ที่รับชมคลิปนี้นะครับ คงเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการทางด้านผู้ป่วยคดีมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ